ครับสวัสดี FC ทางบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี YouTube Channel นะครับผม คลิปนี้ก็วันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 นะครับ อัดสดจากทางเพจ ร้านบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับผม ก็เอา Yamaha PSR 910 นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆ ก็มีริ้วมีรอย มีบิ่นนิดๆหน่อยๆก็ตามสภาพนะครับผม เครื่องนะครับใช้มือเดียวนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ ให้ดูเลยนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับไม่ได้ปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับอะแดปเตอร์ก็ของเดิมนะครับผม เพิ่งมาถึงร้านสดๆร้อนๆนะครับผมนี่ครับ910 นะครับ ก็ ถือว่าให้ไปเลยนะครับสภาพ 90% เนาะ หรือ 85% ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าทุกอย่างใช้งานปกตินะครับ พร้อมใช้พร้อมเล่น หน้าจอสดใสนะครับ ลงจังหวะไทยลาวให้ครบหมดแล้วเสียงแต่งอะไรก็ครบหมดแล้วนะครับผม น้ำเสียงเขาดีครับสำหรับรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นกลองที่ดีนะครับ นี่ครับจะใช้ฝึกใช้หัดใช้ขึ้นเวที ในราคาที่ย่อมเยาวนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ไม่ได้รองรับเสียงแซมนะครับผมแต่ว่าเป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็นซีรีส์9เสียบไมค์ร้องได้นะครับผม เล่นเพลงได้นะครับ มีดี้ก็เล่นได้นะครับผมตัวนี้ ใครที่มีงบพอจำกัดนะครับ อยากจะได้ไปไว้เล่นไว้ใช้ไว้ฝึก หรือเอาไว้ใช้ออกงานนะครับ ได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะฮะ สนนในราคาแค่ 19,500 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมส่งนะครับผม แล้วก็ลงเสียงแต่งจังหวะให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าจะใช้ตัว E นะครับพวก E 463 473นะครับ ผมว่าหันมาใช้ตัวนี้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กองเขาดีแน่นอนครับผม นี่ฮะเจาะโจ๊ะรับสแนครับผม ครับเสียงดีครับ มีหลายจังหวะนะครับสอนจงสามช่ามีครบให้หมดนะครับผม ได้เลยนะครับลำวงลำเวิงมีครบหมดนะ กลองก็ดีครับ นี่ครับถือว่าสุดยอดครับผม ใครสนใจนะครับอยากได้ Yamaha PSR S910 นะครับรุ่นใหญ่นะครับผม ไฟกระพริบไฟใช้อีกตัวหนึ่งนะฮะในราคาไม่แรงครับ 19,500 บาท โทรติดต่อกับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดได้เลยนะครับของค่อนข้างที่จะอยู่ไม่นานนะครับผม 065-112-5849 065-112-5849 หรือจะเข้าไป เป็นเพื่อนกันใน LINE นะครับผม NINO 5849นะครับ LINE ID นะครับ หรือบวกเบอร์ตัวนี้ไปเลยนะฮะเบอร์065ไปเลยนะครับแล้วก็เข้ามาคุยกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตนะครับผม กับ Yamaha PSR S910 ครับ